สวัสดีค่ะ วันนี้ครูโจก็มีแนวความคิดหรือว่าสิ่งดีๆมามอบให้กับทุกคนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ นะคะมันคือสิ่งหนึ่งนะคะที่ทุกคน เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วนะคะก็อยากจะมีชีวิตดีๆอยากจะมีชีวิตใหม่ๆนะคะถ้าใครหลายๆคนนะที่คิดว่าเราเกิดมาเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย เพื่อมาชดใช้กรรมหรือว่าเพื่อมาสร้างคุณงามความดีนะจะบอกเลยนะคือสิ่งนี้มันก็ใช่นั่นแหละแต่ในเมื่อเราเกิดมาแล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยเคยเป็นจิตวิญญาณเนาะเกิดมาทุกภพทุกชาตินะคะเกิดมาไม่รู้กี่ร้อยกี่ร้อยปีแล้วเพื่อที่จะสะสมเพื่อให้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเรานะคะเคยเกิดเนาะแล้วก็ยังทำอะไรไม่สำเร็จนะคะเราก็ขอมาเกิดในโลกมนุษย์อีกรอบหนึ่งนะคะแต่เมื่อเราเกิดมาเป็นโลกมนุษย์ในโลกมนุษย์แล้วเนี่ยทุกคนก็อยากจะเกิดมาเพื่ออยากจะมีความสุขความโชคดีความร่ำรวยเนาะแต่ทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ในสภาวะอารมณ์ไม่เหมือนกันนะคะโจก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีเครื่องมือที่ติดตัวเองมาเนี่ยมีหนึ่งสิ่งนะคะตั้งแต่เราเกิดมาเลยนะคะเพื่อเราจะมาทำสิ่งนั้นให้มันสำเร็จนะคะเครื่องมือนั้นก็คือร่างกายของเรานี่เองนะคะโจถึงบอกว่าการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันโคตรโชคดีเลยนะเพราะเรามีร่างกายของเราเป็นเครื่องมือค่ะนะเครื่องมืออันนี้สามารถจะไปทำอะไรก็ได้หลายๆอย่างแต่บางคนคิดไม่ออกค่ะว่าเครื่องมือที่เราได้มาเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจะทำอะไรได้บ้างนะโจขอยกตัวอย่างเนาะตั้งแต่เราเกิดมาจากท้องแม่เนาะพอบางคนเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราออกมาจากท้องแม่เลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าลืมตาเดินได้นะคะเราก็ใช้ร่างกายของเรานะคะอ้อนแม่ค่ะนะคะอ้อนแม่เลยว่าฉันอยากจะได้นู่นได้นี่นะคะก็ใช้ร่างกายนี่แหละขับเคลื่อนเช่นฉันหิวนมฉันก็ร้องแล้วก็ดิ้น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 เห็นไหมคะนี่คือการขับเคลื่อนของร่างกายเห็นไหมคะนี่คือเครื่องมืออย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าในสิ่งที่ครูโจพูดวันนี้เขาส่งเครื่องมือมาให้เราค่ะก็คือร่างกายของเรานี่เองแต่เราหลายๆคนลืมค่ะลืมเอาเครื่องมือเนี้ยมาลงมือทำค่ะลืมเอาเครื่องมือเนี้ยลงมาปฏิบัติค่ะเพราะอะไร เพราะลืมงานนึกว่าทรัพย์สมบัติเท่านั้นที่เป็นเครื่องมือที่เขาส่งมาให้เราค่ะ แต่วันนี้คุณลองมองย้อนกลับไปนะคะวันตอนที่วัยที่เราเป็นวัยเด็กนะคะทุกคนเวลาอยากจะได้อะไรก็จะร้องดิ้นทุรนทุรายลงไปที่พื้นพ่อแม่ก็ให้ เพราะเราใช้ร่างกายใช้เสียงใช้แบบแหกปากร้องออกมาเห็นไหมคะคุณมีเครื่องมืออยู่กับตัวเองนะแต่ลืมมันไปค่ะนะลืมมันไปค่ะมัวแต่ไปสรรหาอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเครื่องมือค่ะให้จงใช้เครื่องมือเนี้ยทำในสิ่งที่เรา อยากจะได้ค่ะใช้มันนะคะใช้มันนะคะอยากจะร่ำรวยก็เอาเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยเช่นเราอยากจะมีสติสัมปชัญญะเราก็นั่งสมาธิโดยใช้เครื่องมือโดยการใช้หุ่นเรื่องกายของเราเนี่ยค่ะนั่งสมาธินะคะเดี๋ยววันหลังโจเนี่ยจะมา อธิบายต่อนะคะแต่วันนี้ให้อธิบายคร่าวๆก่อนว่าใครหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาโอกาสนะคะกำลังคิดว่าเงินคือสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้เรามีรายได้ร่ำรวยได้เปล่าค่ะคุณลืมเครื่องมือที่เรามากับเราตั้งแต่เกิดค่ะก็คือร่างกายของเรานี่เองวันนี้ครูโจนะคะนำสิ่งนี้มาบอกกล่าวให้ทุกคนนะคะลองไปมองดูซิว่าเรื่องเครื่องมือที่เขาให้กับคุณมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันจริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่านะคะว่าเครื่องมือนี้เขาให้เรามาตั้งแต่กำเนิดนะคะบางคนลืมไปค่ะนะคะมัวแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บก็สรรหาวิ่งหาเงินทองลืมดูแลร่างกายลืม ให้ตัวเองเนี่ยดีนะให้อาหารที่ดีให้สุขภาพที่ดีค่ะลืมเครื่องมือนี้ไปมอนวันที่ตายไปถึงรู้แล้วว่าอ้าวเกิดมาเป็นมนุษย์มีเครื่องมือมานี่แต่ไม่ลงมือทำดันไปใช้อย่างอื่นเป็นเครื่องมือแทนถ้าวันนี้รู้เคล็ดลับนี้แล้วนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาขยายเคล็ดลับของเครื่องมือนี้ให้เพิ่มอีกค่ะวันนี้มาให้เป็นน้ำจิ้มก่อนค่ะว่าเครื่องมือที่คุณได้ไปนี้คุณสามารถไปทำอะไรได้บ้างกับเครื่องมือที่มันคือตรงนี้เลยนะคะวันนี้ครูโจมีเคล็ดลับดีๆนะคะความรู้ดีๆให้กับทุกคนค่ะนะคะลองกลับไปมองดูค่ะนะคะว่าสิ่งที่ครูโจพูดวันนี้ถูกหรือผิดค่ะนะคะฝากไลค์ฝากแชร์กด Subscribe กับครูโจได้นะคะในเพจด้วยนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเอาเครื่องมือนี้ไปลงมือทำกันนะคะสวัสดีค่ะ